คว้าโอกาส เมียเห็นผัวหลับ จับมาเป็นนายแบบขายเสื้อผ้า ผลออกมาดีเกินคาด สุดยอดการตลาด แม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ยอดขายตก เห็นสามีนอนหลับ เลยจับมาเป็นนายแบบเสื้อผ้า ผลออกมาขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อหลายธุรกิจ ทำให้หลายคนต้องมีการปรับตัว หรือสร้างจุดเด่นให้เป็นที่สนใจของลูกค้า อย่างแม่ค้าสาวจากฟิลิปปินส์คนนี้ ที่กำลังกลุ้มใจ หลังยอดขายตกมานาน จึงหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยการจับสามีมาเป็นจุดขายเรียกลูกค้า เจ้าของร้านเสื้อผ้าโจออนไลน์ช้อปปี้ ที่กลุ้มใจกับยอดขายมานาน วันหนึ่ง เธอก็เล็งเห็นโอกาสเมื่อหันไปเห็นสามีกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง ด้วยท่าทางสบายๆ เปลือยท่อนบน ส่วนท่อนล่างสวมบ็อกเซอร์ ซึ่งท่าทางกับการแต่งกายนั้น ดันไปถูกใจเธอพอดี จึงจับเขามาเป็นนายแบบเสื้อผ้าให้ซะเลย เธอหยิบจับเสื้อผ้ามา mix and match อย่างคล่องแคล่วและเบามือ ไม่ว่าจะเป็นเดรสลายดอกไม้อ่อนหวาน หรือจะเป็นเสื้อผ้าสายเดี่ยวสุดเซ็กซี่ มาทุกแบบทุกสไตล์ ซึ่งสามีก็เอาอยู่ทุกชุดเมื่อได้ผลงานที่พอใจ เธอก็ไม่รอช้า โพสต์ลงเฟซบุ๊กของทางร้าน พร้อมเขียนคำบรรยายว่า ไม่มีหุ่นหรอ ไม่มีปัญหา ความพยายามคือกุญแจสำคัญ นี่คือวิธีการขาย โพสต์กลายเป็นไวรัล ถูกใจชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก มียอดกดถูกใจกว่า หนึ่งหมื่น และยอดแชร์กว่า สองหมื่น ครั้ง และแน่นอนว่ายอดขายของทางร้านเพิ่มขึ้น มีลูกค้าสนใจเป็นจำนวนมากเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า อย่ามัวแต่รอให้โอกาสมาหา แต่จงหาโอกาสให้ตัวเอง และหากคุณผู้หญิงท่านใด ยังไม่มีนางแบบในแบบเสื้อผ้า ลองคว้าคนใกล้ตัวมาเป็นดูสิ เผื่อบางทีอาจพลิกวิกฤตเป็นโอกาส อย่างสาวคนนี้ก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด